พระองค์ไม่เห็นการจองจำอื่นใด ที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้าย ยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย บอกความทุกข์ในนรกเนี่ยมันหนักแสนสาหัสมาก และสัตว์นรกเนี่ยตายแล้วเนี่ยสัตว์นรกไม่ได้ถาวรนะแก่เจ็บตายเหมือนกันนะ แต่เวลาตายแล้วเนี่ยกลับไปเกิดในไหนรู้ไหมกลับมาเกิดในสัตว์นรกต่ออีก หรือไม่ก็เดรัจฉานกับเปรตวิสัย ปริมาณมากเท่ากับดินมหาปฐพีสัตว์นรกที่ตายแล้วหลุดมาเป็นมนุษย์และเทวดาเท่าเศษดินปลายเล็บ น้อยมาก ก็เท่ากับสามคติข้างล่างเนี่ยเมื่อเราลงไปแล้วนะมันจะเกิดวนซ้ำอยู่อย่างเงี้ย นานๆจะได้หลุดขึ้นมาทีหนึ่ง มันจึงเป็นการจองจำที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้ายเพราะเหตุนี้ และความทารุณขนาดไหนพระศาสดาบอกว่าถ้าเธอถูกแทงด้วยหอก วันละ300เล่มเช้า100เล่มกลางวัน100เล่มเย็น100เล่ม ตลอดทั้ง100ปี ความเจ็บปวดขนาดเนี้ยเปรียบเหมือนก้อนกรวด 6-7 เม็ดบนฝ่ามือแต่ทุกข์ในนรกเนี่ยเปรียบเหมือนภูเขาหินทั้งลูก